สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้นัทตี้ได้ ลูกชิ้นไก่มาครึ่งโล สามสิบห้าบาทนะคะ ก็เลยจะมา นี่ต้มเลอรสเส้นเล็กนะคะ กินกับ นี่ผัก เดี๋ยวมาคอยติดตามดูนะคะว่า จะเป็นอย่างไร ไปเลย เราก็แกะนะคะ แกะจากห่อนี้รอ รอไว้ก่อน นี่ในห่อก็จะประกอบด้วย เส้นเล็ก อันนี้เป็นผงกะทิ น้ำซอสเครื่องเทศนะคะ ก็คือเอาไว้ใส่ ต้มกับ น้ำเปล่า นี้น้ำพริกน้ำปรุงเราจะไว้ตอนสุดท้าย มันเผ็ดนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ให้หมด แต่ถ้าใคร ไม่ชอบเผ็ดให้ใส่ทีละหน่อยแล้วก็ชิม กระเทียมเจียวจ้า เดี๋ยวไปติดตามขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเอาน้ำสะอาดนะคะ เทใส่ไปเลย น่าจะใช้วิธีแยกน้ำแยกเส้นเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยว ก็คือจะต้มเส้นก่อน ฉีกเส้นแล้วก็เอาเส้นใส่ไปนะจ๊ะ ขออภัยในความสกปรก เราไม่ได้จัดฉากนะคะ ต้มกินจริงๆนะ เพิ่ม เพิ่มไฟ นี่ ชอบใช้แบบนี้เหมือนลวกก๋วยเตี๋ยว นี่ต้มเส้นไปนะคะ ไม่ต้องต้มนานมาก เพราะเดี๋ยวมันต้องไปโดนน้ำอีกทีหนึ่ง ตักใส่ถ้วยเลย นี่เราเอาผักใส่ถ้วยไว้ จากนั้น นี่จ้า หั่นที่หั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ เอาไปใส่ในหม้อจ้า ใส่ไปเลย แล้วก็ดูน้ำนะคะ ว่าน้ำเนี่ยมัน ใช้ได้ไหม อ่ะ น้ำมันเวลาเราเราจะต้มน้ำราดเนี่ย เรา มันจะพอดีไหม รู้สึกว่าน้ำน้อยใส่เพิ่ม จิ้ว โคเลโคเล ให้มันสุก ให้มันสุกนิดนึง โคเลโคเล ให้มันสุกนะ แล้วไปใส่ถ้วยนะจ๊ะ พริกน้ำปรุง ใส่ไปเลย พริกน้ำปรุงใส่ไปให้หมดจ้า เนี่ย อ่ะ ไม่เดือด น้ำไม่เดือด เนี่ย อ๋อ โอ้โห เตาเนาะ ของจริง ของจริง ผงกะทิเพิ่มความนัว โอ้ย ร้อน ร้อนเกิน ร้อนเกิน โคเล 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 ให้มันสุก ให้มันแตกตัวนะคะ โคเลไปจ้า ถ้าใครรู้สึกไม่ชอบอีผงกะทินี้นะคะ ไม่อยากนัวก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ถ้าไม่ใส่ผงกะทิมันก็จะเหมือนกับน้ำข้นเนาะ แต่ไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือ โดยส่วนตัวนัทคิดว่าน้ำปรุงมันหวาน ก็เลยใส่เป็น นี่ผงรสดีไปสักนิดนึงเพิ่มความเค็ม ใส่ลูกชิ้นตามชอบ หรือมีผักมีอะไรนะคะ ชอบอะไรก็ใส่ลงไปจ้า ใส่ไปเลย ร้านนี้ให้เยอะนะจ๊ะ แล้วก็ต้มจนกว่าจะพอใจนะคะ ต้มไปเลย ต้มเท่าไหร่ก็ได้ จนกว่าผักจะสุก ลูกชิ้นจะ เอ้ย ไม่ใช่สิ ต้มจนกว่าหมูจะสุก ลูกชิ้นจะนัว ลูกชิ้นจะสุก นี่เดือดเรียบร้อยนะจ๊ะ ไปเท อืม เทโลด โอ้โห เนี่ย น่ากินไหมล่ะ เดี๋ยวใส่พ็อปเสริม นี่พริกน้ำปรุง ถ้าชอบเผ็ดใส่เลย ถ้าไม่ชอบเผ็ดให้ชิมก่อนนะจ๊ะ ปรุงแล้วก็ชิม ปรุงแล้วก็ชิม นี่คือเขาปรุงมาแล้ว เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือเลยแก นี่เลยจ้า เออ นี่เลยค่ะทุกคน โอ้โห กลิ่นเผ็ดออกเลยเนี่ย กระเทียมเจียว เอ้ย เออ ใช่ กระเทียมเจียว นี่ใส่ไปเลย โรยให้มันสวยๆอ่ะ ทำเองกินเอง แล้วก็ผักชีเก่าๆนะคะ อยู่ในตู้ โรยไปเลย อืม เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนะ ลืมผัดพริกไทย ใส่พริกไทยลงไป โอ้โห ว้า นี่จ้ะ ได้แล้วจ้ะ ประหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยว ให้เยอะด้วย ซองละสามห้าบาท นี่มีผักอะไรนะ โหระพา จ้ะ อากาศแบบนี้ เลอรส สักชาม เตี๋ยวลูกชิ้น ฝนก็ตกอากาศดีด้วย กินซดน้ำร้อนๆ อร่อยมากจ้า สนใจสั่งซื้อได้ที่ นี่เลยด้านล่างนี้เลย บ๊ายบาย